Feel more Feel more โซ่ตรวนทำลาย โซ่ตรวนจองจำจงถูกหักออกไปในพระนามพระเยซูชาวนาซาเรตถ้าพี่น้องเชื่อก็ทำให้ได้ทุกสิ่ง พี่น้องทางบ้านออนไลน์แบบนี้ พี่น้องประกาศว่าโซ่ตรวนอะไรจองจำท่านอยู่ บางคนจะเป็นการดูหนังไม่ดี บางคนเป็นเครื่องโกหก บางคนชอบนินทา บางคนชอบล่วงประเวณี สิ่งเหล่านี้นะท่านไม่อยากทำทำทุกครั้งท่านก็ร้องไห้ทุกครั้ง บัดนี้ในพระนามพระเยซูโดยเหตุแห่งการเจิมข้าพเจ้าขอทำลายหักแอกโซ่ตรวนจองจำเดี๋ยวนี้ในพระนามพระเยซูชาวนาซาเรต Break the yoke right now in the name of Jesus. Fire, fire, fire. โซ่ตรวนจองจำจงถูกทำลาย ในพระนามพระเยซู จงถูกทำลาย เหตุแห่งการเจิมหักโซ่ตรวน ในพระนามพระเยซู หักโซ่ตรวน ในพระนามพระเยซู โอ้ ชิกดาดา หักโซ่ตรวนทำลาย หักโซ่ตรวน ชีวิตข้าก็เป็นไทย โซ่ตรวนถูกทำลาย ชีวิตข้าก็เป็นไทย โซ่ตรวนทำลาย ถูกทำลายออกไป โซ่ตรวนทำลาย หักโซ่ตรวนทำลาย เชื่อกระบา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  สรรเสริญพระเจ้า เซลาบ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 า ขอบคุณพระองค์ ชิงคุนาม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 า เซกุราลาบา ขอลมพระวิญญาณพัดมา เหนือบ้านของท่าน เหนือประเทศที่ท่านอยู่ท่านจะอยู่คาซัคสถาน ท่านจะอยู่เกาหลีญี่ปุ่น ขอลมพระวิญญาณพัดเข้าไปในบ้านของท่านเวลานี้ เชลบาบา โอ้ พระวิญญาณ พัดเข้าไป ชิกุราบา เซกุราบาบาบา หักโซ่ตรวน ปลดปล่อยท่านเป็นไทย หักโซ่ตรวนทำลายโซ่ตรวนทำลาย หักโซ่ตรวนจองจำ หักโซ่ตรวนทำลายหักโซ่ตรวนมาลายหักโซ่ตรวนจองจำ เชดาดามี ใน พระนามพระเยซูพี่น้องบอกด้วยกัน ฤทธิ์อำนาจปล่อยท่านจากผีร้ายวิญญาณชั่ว นามพระเยซูบ่อยครั้งนี้ฤทธิ์อำนาจมีฤทธิ์อำนาจมีใน พระนามพระเยซู หักโซ่ตรวนทำลายหักโซ่ตรวนมาลายหักโซ่ตรวนจองจำหักโซ่ตรวนมาลาย โซ่ตรวนทำลายหักโซ่ตรวนจองจำ อุชลบา เซกุระบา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  เซกุนา ชดาบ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 า ซูดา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  ดา ดาดา ดาดา ดาดาดา ซาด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 า ซาดาดา เซกุนามานานา เชกุราบาบาบาสรรเสริญพระเจ้า เชลาบาบา พี่น้องพระเยซูมาที่กางเขนไม่ใช่เพื่อท่านจะชกมวยกับศัตรูอย่างสูสี แต่พระองค์ได้ปลดศักดิเทพอิทธิเทพและทำให้เทพผู้ครองนครนั้นกลายเป็นผู้พ่ายแพ้ พวกมันถูกล่ามโซ่และลากประจานไปท่ามกลางกองทัพแห่งชัยชนะของพระเยซู ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีชัยแล้ว ท่านทั้งหลายเป็นคนเล็กน้อยแต่โดยพระเจ้านั้นท่านเป็นผู้มีชัย ท่านเหมือนทีมฟุตบอลที่ไม่มีชื่อในพรีเมียร์ลีก แต่เมื่อโค้ชชื่อพระเยซูมานั้นท่านมีชัยชนะอย่างอัศจรรย์ สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ ศัตรูผีร้ายในพระนามพระเยซูชาวนาซาเรต right now I command you in the name of Jesus of Nazareth ออกไปให้หมด เอเมน ชูราบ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 า ชิราบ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 า พระองค์นั้นจะครอบครองชีวิตท่านได้ ก็ต่อเมื่อท่านมอบทุกอย่างแด่พระองค์ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของท่านนั้น ทุกห้องหัวใจนั้นมอบแก่พระเยซู พี่น้องครับ เวลานี้เรามีโอกาสได้มาร้องเพลงบทเพลงนี้เป็นเหมือนกับคำอธิษฐานบอกพระเจ้าด้วยกันดีไหมครับว่า ชีวิตของข้าเป็นของพระองค์ ชีวิตข้าเป็นของพระองค์ สิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ให้พระองค์ เพื่อพระองค์ผู้พี่น้องร้องด้วยจากใจของท่านด้วยกัน ชีวิตข้าเป็นของพระองค์สุดจำคิดทั้งหัวใจให้พระองค์ เพื่อพระองค์ผู้เดียวบอกพระเจ้าครั้งนั้นว่าชีวิตเป็นของพระองค์ ชีวิตข้าเป็นของพระองค์สิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ให้พระองค์ เพื่อพระองค์ผู้เดียว ชีวิตข้าเป็นของพระองค์สุดความคิดทั้งหัวใจให้พระองค์ เพื่อพระองค์ผู้เดียว ไม่มีอะไรที่ข้าเก็บไว้เพื่อตัวข้าเองไม่ว่าสิ่งใดข้าจะถวายให้กับพระองค์ พระองค์เป็นทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างที่ข้าต้องการข้าไม่มีสิ่งตอบแทนใดๆนอกจากหัวใจ พระองค์ทำทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างให้มีความหมาย ทำให้ข้าได้มาพบและได้มาเป็น ของพระองค์บอกพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งว่า ชลบาบา ชีวิตข้าเป็นของพระองค์สิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ให้พระองค์เป็นเหมือนคำสัญญา พระองค์ผู้เดียว ชีวิตของเรา ชีวิตข้าเป็นของพระองค์สุดความคิดทั้งหัวใจให้พระองค์ เพื่อพระองค์ผู้เดียว ไม่มีอะไรที่ข้าเก็บไว้เพื่อตัวข้าเองไม่ว่าสิ่งใดข้าจะถวายให้กับพระองค์ <laughs> พ พระองค์เป็นทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างที่ข้าต้องการข้าไม่มีสิ่งตอบแทนใดๆนอกจากหัวใจ ข้าองค์ทำทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างให้มีความหมาย ทำให้ข้าได้มาพบและได้มาเป็น ของพระองค์ หมดทุกอย่างที่มีพระองค์เจ้าข้า หมดทั้งชีวิต หมดสิ้นทุกอย่างที่ลูกมี หมดทุกอย่างจริงๆ ชาบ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 า โอ้ มอบทุกสิ่งทุกอย่างแด่พระองค์ ชลาบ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 า โอ้ yes นะ ชลาบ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 าหัวใจ พระองค์ทำทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างที่มีความหมาย พบและได้มาเป็น ของพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า ชุลาบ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 า สลาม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 าสนาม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 า โอชีสุสบาบาบา ชีมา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  โอ้ ลาลาบาลาบาบาบาพี่น้องให้เราพักสงบอยู่ในพระวิญญาณ ชินานามา โอ้ สีกาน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 า เชมาบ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 า สุนานาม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 า นีมามา เจนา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  ชนานา ชนานา หมดทั้งชีวิต หมดที่ข้ามี ข้าขอวางลง จำพอพระพักพระองค์ ทุกคว มรู้สึก เจ็บปวดหรือชื่นชม ยินดีหรือทุกข์ใจ มอบไว้แด่พระองค์บอกพระเจ้าอีกครั้งว่าหมดทั้งชีวิต หมดทั้งชีวิตพี่น้องถวายให้หมด หมดที่ข้ามี ขอวางลง จำพอพระพักพระองค์ ทุกความรู้สึก เจ็บปวดหรือชื่นชม ยินดีหรือทุกข์ใจ มอบไว้แด่พระองค์ พระเจ้าข้ามอบเธอไว้ทั้งชีวิตเอาให้หมดหมดทุกสิ่ง ที่มีเพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มี เพื่อสรรเสริญทั้งชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย พระเจ้าข้ามอบชีวิตถวายสิ่งที่เคยพบ สิ่งที่เคยพบ สิ่งที่จะเจอ ทุกความต้องการและทุกความใฝ่ฝัน ทุกความหวังใจ และทุกแผนการ ชูมือและใจข้า ถวายแด่พระองค์บอกพระเจ้าว่าเราจะมอบไว้หมดพระองค์เจ้าข้า พระเจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิตทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทั้งชีวิต ที่พอพระทัยพระเจ้า พระเจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิตทั้งหมดทุกสิ่งที่มีเอาให้หมดพี่น้อง เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มี เพื่อสรรเสริญทั้งชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย พระเจ้าข้ามอบชีวิต ถวาย พระองค์เจ้าข้า ข้าพเจ้าขอมอบเมื่อวาน วันนี้และวันพรุ่งนี้ไว้กับพระองค์ ข้าพเจ้าขอเปลี่ยนเป้าหมายชีวิตของลูก ความใฝ่ฝันที่เคยมีนั้น ขอมอบไว้ ในแผนการของพระองค์ เพราะลูกถูกซื้อมาแล้ว ด้วยราคาอันสูง คนบาปเลวชั่วอย่างลูก ชลบาบาบา พระเจ้าข้ามอบชีวิตถวายหมดทั้งชีวิต หมดทั้งชีวิตโอ้หมดที่ข้ามี ข้าขอวางลง จำพอพระพักพระองค์ ทุกความรู้สึกลูกยอมหมด เจ็บปวดหรือชื่นชม ยินดีหรือทุกข์ใจ มอบไว้ พระองค์พระเจ้า พระเจ้าข้ามอบเธอไว้ทั้งชีวิตทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มี เพื่อสรรเสริญ เป็นเครื่องบูชาที่พอ ลูกมอบทุกหมดกลับคืนให้พระองค์ พระเจ้าข้ามอบ ถวาย สลาบาบาบา เมื่อก่อนลูกอาจจะอยากเป็นเศรษฐีใหญ่ เมื่อก่อนลูกอาจจะอยากเป็นนักวิชาการ เมื่อก่อนลูกอาจจะอยากเป็น คนมีชื่อเสียง แต่ไม่ได้รู้จักพระองค์ เป้าหมายลูกก็เปลี่ยนไป ทำยังไงก็ได้ ให้พระองค์มีรอยยิ้ม เมื่อลูกได้พบความรักแท้ การยอมรับของคนลูกก็ไม่ต้องการ ลูกไม่ต้องการจะเป็นคนสำคัญในโลกนี้ แต่ถ้าต้องเป็น ก็เพราะลูกทำเพื่อพระองค์ ทั้งหมดที่มี ทุกเป้าหมายที่มี ลูกขอวางลงที่ไม้กางเขน เพราะเราเห็นแก่รอยเฆี่ยนของพระองค์ เห็นแก่รอยหยดเลือดของพระองค์ เห็นแก่ความเจ็บปวดของพระองค์ ที่พระองค์ไถ่คนบาปอย่างลูกกลับมา ลูกยอมแล้ว ลูกแพ้ความรักของพระองค์ ลูกยอมแล้ว พระเจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิตทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทั้ง ชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย พระเจ้าข้ามอบชีวิต ถวาย สรรเสริญพระเจ้า ข้าพเจ้าเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง เมื่อก่อนนั้น เป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นผู้หญิงทำงาน ในวันหนึ่งนั้นเธอก็มีครอบครัว และเธอก็มีลูกเล็กๆ เมื่อก่อนนั้นก่อนจะออกจากบ้านต้องแต่งตัวให้สวยงาม ใช้เวลาหลายชั่วโมง มีชีวิตส่วนตัว ไปเที่ยวกับเพื่อน แต่เมื่อเธอมีลูกเล็กนั้น เธอไม่สนใจอะไร ยกเว้นที่จะดูแลลูกเป็นอย่างดี ลูกร้องกลางคืนเธอก็ตื่นขึ้นมาให้นม เธอไม่เคยแต่งตัวเลย สิ่งที่เธอคาดหวังคือรอยยิ้มของเด็กคนนั้น เธอทำทุกอย่างชีวิตของเธอเปลี่ยนไป เธอวางความสุขส่วนตัวลง เธอทุ่มเทเพื่อลูกของเธอ เมื่อเธอพบความรัก เธอก็ยอมจะวางชีวิตของเธอลง พระองค์นั้นรักโลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระองค์นั้นจะไม่พินาศ แต่จะมีชีวิตนิรันดร์ พระองค์วางชีวิตของพระองค์จากพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ลงมาเกิดบนโลก โดนดูถูก ทุบตี ด่าทอ พระองค์ปรารถนาจะเห็นลูกๆของพระองค์นั้น ได้อยู่ในเมืองบรมสุขเกษม ด้วยเหตุนี้เราทั้งหลายจึงวางชีวิตของเราเช่นกัน และมอบให้กับพระองค์ พระองค์ผู้เดียวเท่านั้นที่เราต้องการ สรรเสริญพระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ในการนมัสการ ขอบคุณทั้งชีวิตของเรานั้นมอบถวายแด่พระเจ้า ขอบคุณจริงๆ ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพี่น้องจำนวนมาก คุณวิกกี้คุณส้มคุณทิตาลี คุณพิมพ์คุณออสคุณอายิน แม่ติ๋ว คุณวันกนกคุณนกอินทรี คุณอลิชนาถคุณตองเสย คุณปิยทิพย์ ทุกคนที่เข้ามาดูในไลฟ์คุณหมวยคุณเลิฟเฟสโฮป ขอพระพรของอับราฮัมติดตามเข้าไปตลอดวันคืนชีวิตของเขา ที่เขาจะมีวันคืน ในพระคุณความรักของพระเจ้า ในอ้อมกอดของพ่อแม่นั้นปลอดภัยเสมอ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรการดีต่างๆบนชีวิตของเขา ให้เขาจำเริญขึ้นเหมือนต้นไม้เขียวอยู่ริมธารน้ำ ขอพระเจ้าอยู่กับเรา เราซาบซึ้งในความรักของพระเยซู ขอพระเจ้าอวยพรทุกคริสตจักรในประเทศไทย ไม่ว่าจะเชื่อยังไงก็ตาม ขอให้พระนามของพระองค์ได้รับการยกชูขึ้นเหนือคริสตจักรเหล่านั้น ขอให้การทะเลาะเบาะแว้งของ christian นั้นหายไป ขอให้การอิจฉาการทุ่มเถียงเหมือนคริสตจักรโครินธ์นั้นไม่อยู่ในคริสตจักรในเมืองไทย ขอพระเจ้าอวยพรผู้รับใช้พระเจ้าทุกท่าน ให้มีกำลังใจในการติดตามพระเยซู ที่เขาจะวิ่งไปรับรางวัลมงกุฎของผู้เลี้ยงในวันสุดท้ายที่พระบิดา ที่พระเยซูจะประทานให้กับเขา ขอพระเจ้าอยู่กับเรา เสมอ อวยพรเรา จากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ ขยายเขตแดนของเราพระเจ้า ขอพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์อยู่กับเรา และขอพระเจ้าปกป้องเราจากการทดสอบทดลองใจ เรื่องเจ็บใจปวดกายทั้งสิ้น เราทั้งหลายอธิษฐานขอบคุณพระองค์ ในพระราชนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน วิญญาณใน